สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีจะพามาดูสูตรรดน้ำนะคะของโคโลคาเซียนะคะที่สวนของเรากันนะคะว่าใช้แบบไหนนะคะที่จะเร่งรากแล้วก็ฟื้นฟูน้องเวลาเราเปลี่ยนกระถางน้องเสร็จใหม่ๆกันนะคะ อันนี้ก็ใช้น้ำนะคะ1บัวเลยนะคะบัวใหญ่นะแล้วเราก็เทเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะส่วนสีแดงๆอันนี้นะคะก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่เราทำการหมักขึ้นมาเองหรือว่าแก๊สไข่เน่านั่นเองนะคะ เราก็ผสมลงไปอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็ไปรดน้ำน้องกันนะคะ นี่ รดให้น้องเนี่ยให้ชุ่มให้ฉ่ำได้เลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าโคโลคาเซียเนี่ยนะคะอย่างที่ทราบกันเนอะว่าเขาเนี่ยจะชอบความชื้นความแฉะนะคะบางคนก็จะปลูกแบบน้ำนะคะก็สามารถทำได้นะคะหรือว่าถ้าใครใช้เป็นตะกร้าใบเล็กๆเนี่ยก็ทำการหล่อน้ำน้องไว้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะสามารถทำได้หลายแบบเลยนะคะแล้วแต่สภาพบ้านของแต่ละคนด้วยเนาะเราก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยแล้วก็สิ่งแวดล้อมของน้องกันด้วยนะคะอย่างอันนี้ก็จะปลูกที่สวนนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่พอสมควรนะคะก็เลยเลือกที่จะ ใช้เข่งใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
สูตรนี้ใช้ได้ ทุกวัน
สูตรนี้ก็สามารถรดน้ำน้องได้ทุกวันนะคะไม่จำเป็นว่า1อาทิตย์รดที2อาทิตย์รดทีอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือรดได้เลยเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้หล่อน้ำเขาเนาะแล้วภาชนะที่เราใช้เนี่ยคือมันจะเป็นรูด้านข้างแบบนี้นะคะ น้ำเนี่ยเขาก็จะ ไหลลงไปข้างล่างนะคะหรือถ้าใครเนี่ย ไม่อยากรดน้ำทุกวันนะคะก็นำสูตรนี้ไปทำการหล่อน้ำน้องไว้ได้นะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังที่ทุกคนเห็นก็คือจะใช้สูตรนี้ในการรดน้ำหมดเลยแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าที่สวนเนี่ยจะใช้เป็นเข่งแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะได้มีพื้นที่ในการที่จะขยายตัวนะคะหรือว่าทำให้น้องเนี่ยโตเร็วขึ้นเพราะเขามีพื้นที่ในการที่จะหาอาหารได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะอย่างอันนี้ก็จะทำเป็นแปลงนะคะเป็นแปลงก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าทำที่สวนเนาะก็ใช้แค่ตัวบล็อกนะคะมาต่อให้มันเป็นแปลงเนาะและอย่างอันนี้นะคะก็คือจะเป็นเข่งนะคะ แล้วบีก็จะทำบล็อกนะคะกั้นไว้แล้วก็หล่อน้ำเขาไว้ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ มันก็จะมีแหน่ด้วยนะ นี่ เห็นไหมคะ หล่อไว้ สำหรับโคโลคาเซียนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะใครสนใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถทักแชทมาได้นะคะ สามารถไปเพิ่มเพื่อนที่เพจนะคะเพจ Facebook ปลูกกับบีนะคะชื่อตรงกันกับ ช่อง YouTube เลยนะคะใครสนใจต้นไหนเนี่ยทักมาสอบถามราคาได้นะคะบีมีจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศนะคะทุกคนค่ะใครอยากให้ส่งแบบไหนแบบตะกร้าแบบกล่องหรือแบบไหนสะดวกแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะแล้วก็ อ้าววันนี้นะคะมีตัวนี้ด้วยนะคะ คุณยายคะขอ ฟาโลหน่อยค่ะ
ที่ไหน
อันนี้นะคะ ฟาโลในนี้นะคะฟาโลในนี้นะคะเป็นต้นที่แบ่งออกมา สำหรับฟาโลนะคะฟาโลที่อยู่ในนี้นะคะ เป็นปลายไหลนะคะต้นสูงประมาณเกือบ60 เซนแล้วนะคะต้นค่อนข้างสูงนะคะ นี่นะคะ หน้าออกแล้วนะคะอันนี้นะคะกระถางละ กระถางละ 1,290 บาทรวมส่งไหมคะ รวมส่งนะคะส่งฟรีนะคะจะส่งให้ฟรีนะคะ แม่ รากออกแล้วนะคะทุกคนค่ะรากเดินดีมากเลยนะคะก็จะเป็นชุดเดียวกันกับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่บีเอาลงกระถางใหญ่นะคะลองไปดูได้นะคะลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ
อันนี้แบ็ครันเนอร์ค่ะ
อันนี้แบ็ครันเนอร์นะคะ
350
350 บาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจนะคะทักแชทเพจ Facebook นะคะปลูกกับบีนะคะหรือใครสนใจนะคะ ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวบีจะมาติดต่อกลับหาทุกคนกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ